ซักผ้ามาพอดี ซักผ้าเสร็จพอดี ก็ตกลงมาเลย แล้วเราจะมีที่ตากผ้าไหนล่ะครับ มีจังบอ ไม่ใช่ร้านขายผ้านะครับ เนี่ย ไม่ใช่ร้านขายผ้านะครับ
อันนี้ร้านขาย อันนี้ร้านขายเครื่องซักผ้า
อันนี้มีเสื้อผ้าจำหน่ายเหรอครับ ฮะ เสื้อผ้าจำหน่ายเหรอครับ
ไม่ค่ะเสื้อผ้าไว้ตากค่ะ
โอ
สวัสดี้ค่ะ
เสื้อผ้าซักเสร็จฝนก็ตกลงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ มืดครึ้มหมดเลย นึกว่าเช้าอยู่
ฮะ
นึกว่าตอนเช้า
นึกว่าตอนเช้า โอ้นึกว่าเช้ามืด
มันไม่ใช่ มันบ่าย 3แล้ว
อันนี้มันจะ4 โมงเย็นแล้วนะครับ ตาหน่อยซักผ้ากับแพรวาก็
ตากไว้นี่ละเพราะว่าเขาไม่ได้เปิดไฟหรอก
ประมาณ
มันย้ายไปทางหลังบ่ได้เลย บ่มีหม้องขึ้นตาก มันย้ายไปทางหลังบ่ได้ตากไว้นี่ละ
ขึ้นทั้งซาเล้ง เดี๋ยวพ่อจัดการเอง ตากเครื่องนี้บ่ได้ เดี๋ยวพ่อเอาพวกนี้ไปตากก่อน ถ้าฉันมันสิอับไหมแม่
อัพเนาะ แต่ปลาขนุ่มปานใดก็อัพเด้อ
อับ หาหม่องตากผ้าอยู่พี่น้อง ต้องไปตากข้างหลัง ตากให้ลมทอ ก็น่าสิแห้งอยู่ แต่ว่าถ้าตากนี้มันก็นั่นอยู่ แต่ว่าถ้ายามคืนแล้วมัน เบิ่งบ่สุภาพแหม ตากผ้าข้ามคืนมัน ต้องให้นั่นเนาะ คนกายไปกายมา นำทาง นี่ก็รื้อของ แต่ว่าลมพัดก็สิแห้งอยู่ดอก เดี๋ยวไปห้อย ราวหลังบ้าน หรือเอานี่ไปมัดข้าง นั่นวะ มันมีเชือกบ่วะแม่
อย่ามันลง
ฮะ
อย่ามันลง มันหอยก็หอยกินทั้งคน
นั่นก็ ห้อยเทิงข้างบนเลยเด้ ทุกมื้อ ตกทุกมื้อ
พายุ อยู่หน้าฝน เพราะว่าหน้าฝน
ครับมันสิเข้าหน้าหนาวแล้วตัว
เดือนหน้าก็หนาวแล้วเนาะ
มันสิ เออเดือนนี้เดือนหยัง
กันยาแล้ว
กันยาพฤศจิกาบ่
ตุลา
โอ้ กันยาตุลาแล้วจั่งพฤศจิกาบ่ อืม เดือนพฤศจิกาเขาก็ต้อง ไปต่อบัตรตัวเนี่ย ฮะ แม่ เดือนพฤศจิกาเขาต้องไปต่อบัตร
เออมันก็ต่อง่ายๆนึงดอก
ไปอนุญาต จั่งเฮ็ดทางออนไลน์แล้วจั่งไป สอบอีกเที่ยเนาะ
อืม
เพราะว่าหมดอายุเดือนพฤศจิกา
ตกจังสิตกเบิดมื้อได้เนี่ยเขา
ครับ พี่ๆท่านใดสนใจเสื้อผ้ามือสอง ก็สามารถ สั่งจองออนไลน์ได้นะครับมีทั้งชุดนอนมีทั้ง
น้อง
เสื้อยืด
เอาหยัง
มีทั้งเสื้อปุ๋ย มีทั้งเสื้อ ก่อสร้างมีทั้งเสื้อ อะไรล่ะ ตัวละเท่าไหร่ครับ ตัวละ5 บาท แต่ก่อนนี่พี่น้องเว้าให้ฟังเด้อตาหน่อยกับแพรว่า ไป ยามตอน กลางวันมื้อใดบ่ได้นั่นน่ะสิไปหาจับเสื้อผ้ามือสอง ไปหาเลือกเอาแหม ลางเที่ยก็ตัวละ5 บาทลางเที่ยก็ตัวละ10 บาท แม่นบ่แม่
อืม
เนาะตัวละ5 บาทตัวละ10 บาทแม่นเนาะ เราไปหาคัดเอาเสื้อผ้าผู้หญิงเสื้อผ้า
อืม
วัยรุ่นแต่ว่ามันเป็นเสื้อผ้ามือสองแหม หลายครับผม บ่ว่าสิเป็นรองเท้าบ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้ามือสองของ อุ้ยหลายอย่างอยู่ที่ เขาเอิ้นอิหยังวะ แม่ เขาเอิ้นอิหยังวะ
ไม่ใช่
หลังหม้องเจ้าเฮ็ดแข้วหลังสมายแหม
ตลาดบัวขาว
เออตลาดบัวขาว มันสิมีขายของ ขายเสื้อผ้ามือสองขายหยัง ไปหาจับมาขายนำตลาด
ตลาดควาย
ตลาดควายก็มีตลาดควายแต่ว่าตลาดควายมันเป็นตลาดกลางคืนเนาะ พวกเป็น
ตลาดหยังที่อยู่ไสที่พี่พาเราไปเอา อยู่ทางสัตหีบ หอมบ่เนาะ700ไร่
เออ พวกตาหน่อยก็ไปหาซื้อของที่มันพอสิมาปล่อยนำตลาดได้แหม ได้กำไร100 200
เขาไปหาจับเอา
ไปหาจับเอาแต่ว่าต้องเลือกดีๆ
ต้องเบิ่งดีๆเลือกดีๆ
จั่งพิธีเลาก็ไปหาซื้อพวก ไฟฟ้าเนาะ ไปหามากลับมาแกะนั่นแกะนี่ใส่ มันก็
โอ้แพงเนาะ
ซ่ อมได้จั่งพัดลมจั่งซี้ เลาก็ไปซื้อพัดลมนำบ้านมาที่เขาเจ้าร้างร้าง ฟิวส์ขาดแล้วก็มาเปลี่ยนก็มา ขายเปลี่ยนใบเปลี่ยนหยังขาย
คือจั่งของเราถ้า
ตัวละ
ของ
300ตัวละ 200
คือจั่งของเราถ้าของเราเสียเราบ่ได้นี่เลยเนาะให้เลาซ่อม
ก็เสียแต่ค่านั้น เสียแต่ค่าอุปกรณ์ เพราะว่าเลาจบอันนั้นเนาะ เลาเป็นช่างไฟเนาะ
ตอนนี้เราได้คุมตลาดแล้ว
แต่ก่อนโอ๊ย ขายของนำกันกับพี่ ชายพี่สาว
หันกลับกล้อง
กลับกล้อง ไปนั่งกับแม่นู่นไป
หันกลับกล้อง
หิวนอนแล้ว
ไม่รัก ไม่รัก
ปานเฮีย
เน่ๆ เก็บของที่น่ะ
ทำไมเหงื่อออกเป็นหนูไปอยู่ไหนมา
เหงื่อออกแล้วพุ่นไปอยู่พุ่น
เอาหน่อยหันกลับกล้องสิ
เออ
หันกลับ
นี่
กล้องไม่ใช่แบบนี้
มันกลับไม่ได้ของพ่อมันกลับไม่ได้
หัน
ไปนั่งกับแม่ไปเดี๋ยวพ่อถ่ายให้ นี่สวัสดีค่ะ น้องเนเน่
เหงื่อบ่น่ะ
เหงื่อออกหลายหัวเศร้าเป็นอันนั้นหรอบ่แม่หัวน้องเนเน่เศร้าเป็นอันนั้นหรอบ่
ตอนนั้นเซาแล้วบัดทีนี้เป็นตุ่มขึ้นอีก
ตุ้มยัง
โอ้เหงื่อออกจั่งซี้บ่เซาแล้ว มื้อคืนนี่ว่าเจ้าของเป็นไข้ซั้น โอ๊ยโอ๊ยเพิ่นว่าข้อยว่าเป็นอะไรเนเน่เป็นไข้ซั้น ทำท่าจับหัวเจ้าของ
เศร้าแล้ว
ใช่ไหม
หัวเพิ่น
นี่ละเหงื่อออกจั่งซี้ละแล้วมันื่สะสมมันนั่นนี่แหม
เหง อออกแล้ว
คล้ายๆกับอิหยังเกาะผด
พด
เนี่ย เดี๋ยวนี้
เป็นตุ่ม
โพส โพสบ่แม่นโพส
โพดบ่โอ้
<laughs>
เว้าผิดบ่หั่น
โอเค โอเค
ไปเบิ่งหอมมือ
อย่าหอมแห้งหลาย
เอ้ย
หยอกเป็นป้าเสียตัวนี้ คือใส่ดนใช่ปะแต่น้อยๆพุ่นจำได้
มาอ่ะบอ
กางเกงไม่ใส่นี่
หยอกดีดีจะคนหยัง
ฮะ กางเกงมันไปใส่เสียตัวนี้มีกางเกงพร้อมเนี่ยนี่
นี่หอยอยู่หั่นล่ะ
พี่
หยอกดีเพราะปั่นพอ
กางเกงใส่เอ้ย
บอ
นี่แหละ สดใสร่าเริงครับผม สมวัย ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ